กูลง
ลมพัดตึง
เอาไงลงไหน
ลงมังกร
เลยเลยเลย
นะครับ
กูสถานการณ์
ลงมังกร เจ็บป่ะ ไอ้เราเจ็บไอ้ด้วย
ไม่ตาย
ตายนะเว้ย
สวยสวยสวยทำก่อนสวยสวยสวย
ไอ้ล่างตกล่างตกรอทำล่างแล้ว
ได้ได้ได้ ดูมาหน่อยดูมาหน่อย
กูไม่มีตีว่ะ กูได้เปล่า
เอ้ยนี่นี่ดูไหนไหน
กูค้ำหมดเลย
กูรอดนะเว้ยกูรอดรอด
ป่าน
มวยมวยลงมวยมวยมวยบัวลงมวย
ดูอยู่ เอ้ยดูอยู่ใส่ได้ปะ
กูไม่มีช็อตกูไม่มีช็อตกูไม่มีช็อต
มาเรียตีหายาแล้วมาเรียตีหายาแล้ว
ตำแหน่งชี้ให้
หายาตาย
สวยสวยสวยเอ้ยมันปิดบอลมวยปิดบอลมวยปิดบอล
ไม่มีดับ
มันจะเอาคนดูหน่อย
กีฬากีฬากีฬา
กีฬาตาย
กูตายนะกูตายกูตาย
กูช็อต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 
กีฬาหน่อยกีฬาหน่อย จะตายกีฬาตาย
ออกก่อนได้ไหม
รับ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 
บนตกบนตก
รับได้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 
บนตกนะเว้ย
ดูเตอร์หน่อย
เอ้ยเตอร์ทางนี้น้อง
ไหวนะไม่ไหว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  แต่ก็
กล้องกูรับให้กล้องกูรับให้กล้อง
ทีเดียวว่ะเพื่อน
ทันปะพี่โป๊
ไม่เอ้ยโบปิดดิ
พี่โป๊พี่โป๊มา
ทันทัน
3 วิว่ะ
พยายามแล้วพยายามแล้วพยายามแล้ว
ตายแล้ว ตายออกเลย
ดึงมา
มีแข่ง
สโลว์ให้กูเออ
ออกมา
น้องมันฟิกผัก
เจ็บได้ดึง
ช็อตได้
ดึงหน่อยดึงหน่อย
ดึงหน่อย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 
เฮ้ยกูหลบไปกีฬาได้ดูกูไม่เกิดกูไม่เกิด
ฉี่ตาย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 
มาอยู่
เฮ้ยกูหลบมวยได้ มวยจะตาย
มาแล้วปะ
มวยตายมวยตาย
เดี๋ยวตกนะ
มวยเคียวมวยเคียว
ตายตาย
กูไม่เกิดกูไม่เกิดกูไม่เกิด
ฮายาลำแล้วเว้ยฮายาลำ ฮายาเกิดฮายาเกิดนะ
กูรอดกูรอด
ฮายาได้ปะ
ตายตาย
ตายตายตาย
สวยสวยตายหมด
ไปดูกลางหน่อยไปดูเว็บกลางหน่อย
ทันปะ
โอ้ย